I burned my bridges. We were with.
ช่วงหนังพาเที่ยว
วันก่อนอ่ะไอ้มี วันนี้ก็ไอ้อ่ำ ข้าไม่งอมืองอตีนอ่ะให้ผีอีนาคอ่ะมันมาฆ่าเอาเฉยๆอย่างนี้หรอก พวกข้าเตรียมการกันไปแล้ว คืนนี้อ่ะ ตอนหัวฟืนหัวไฟอ่ะจะยกพวกอ่ะไปเผาเลยนาคให้มันวอดวายเชียว
เฮ้ย เย็นไว้ไอ้อิน ถ้าเองเผาเรือนอีนาคแล้วไอ้มากเล่า
ไอ้มากนะ ถ้ามันยอมฟัง หนีจากอีนาคมาก็จะละชีวิตมันไว้ ถ้ามันยังเห็นผิดเป็นชอบคิดจะสมสู่อยู่กับผีแล้วก็ พวกข้า ก็จะเผามันให้ตายพร้อมกันทั้งผัวทั้งเมียเชียว พวกเอง คนไหนจะไปเผาเรือนอีนาคข้าคืนนี้ ลุกขึ้นมาเลย
มาถึงกันแล้วครับกับสถานที่ที่เป็นตำนาน และมีเรื่องราวเกี่ยวกับหนังที่เราได้ดูกัน และที่นี่ก็คือ วัดมหาบุตรนั่นเอง
และเราก็มาถึงแล้วที่นี่คือวัดมหาบุตร คือเรามาถึงที่นี่ปั๊บเนี่ยจริงๆเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะฮะมีบริเวณพื้นที่ต่างๆมากมายที่เกี่ยวกับเรื่องเล่า
ค่ะ แต่หนูอยากไปไหว้พระก่อนค่ะ
ไหว้พระก่อนต้องมาที่นี่เลยนะครับศาลาของหลวงพ่อยิ้ม
ค่ะ ฮะ เหรอ
เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนที่นี่เขาเคารพนับถือแล้วก็ใครไปใครมาต้องมากราบไหว้
อ๋อเหรอ
แต่วันนี้คนจะคึกคักและพลุกพล่านมากเนื่องจากที่เรามาเนี่ยเป็นวันก่อนหน้าหวยออก1วัน
เออ นั่นไง สำคัญตรงนี้แหละ
ชัดเลยชัดเลย
ฝันมาตลอดว่าจะรวยจะรวยจะรวยเลยเนี่ยเหรอวะ
เฮ้ย เอาซะหน่อยนะ
ไป
วันนี้นะ
ไป
อ่ะไปขอดูซะหน่อย
ไปแล้ว
มาถึงวัดมหาบุตรแห่งนี้กันแล้ว ก็ต้องมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กันสัหน่อยนะครับ และที่นี่ก็คือวิหารหลวงพ่อยิ้มพระพุทธรูปปางมารวิชัยเก่าแก่ ที่ผู้คนเคารพนับถือกันและยังรวมไปถึงอุทยานพระโพธิสัตว์กวนอิม ที่ภายในนั้นประดิษฐานรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมแม่ได้มากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบนี้ทำให้จิตใจร่มรื่นยังบอกไม่ถูกจริง ๆ เลยนะครับเนี่ยโอ้ย
เอาละครับเรียบร้อยแล้วไปไหนต่อจ๊ะ
ไปดูที่ที่พี่สัญญาว่าจะพาหนูไปหนูอยากรู้จริงๆว่ามีจริงหรือไม่
<laughs> จริงๆแล้วที่นี่ก็จะมีศาลาอีกศาลาหนึ่งที่ตอนนี้เขาสร้างเป็นศาลาองค์ศาลาใหม่แล้วแต่ศาลาเก่าที่ถูกสร้างแทนเนี่ยเขามีความเชื่อกันว่า ย่านาคเคยมาห้อยหัวบนศาลานี้จริงๆตั้งนาน
โอ้โห อืม
เขาก็ได้รื้อศาลานั้นไปแล้วแล้วก็สร้างเป็นศาลาใหม่ขึ้นมา ในภาพตามที่เราจินตนาการตามที่เห็นในหนังหลายๆเรื่องศาลานั้นก็จะต้องมีขื่อต่างๆและย่านาคก็จะห้อยหัวลงมาจากตรงนั้น
กลับมาสวดกลับมาสวดไปแล้วพวกเรากลับมานั่งที่นั่งที่ไม่ต้องตกใจตั้งใจสวด
ไอ้มาก ไอ้มาก
ไอ้นาคเอ้ย เอ็งทำพระเจ้าตกใจนะมันบาปหนาจงไปที่ชอบที่ชอบเถิด อย่ามารบกวนไอ้มากมันเลย
หลวงพ่อ ปล่อยผัวข้าออกมาแล้วข้าจะไป
ไม่ได้ดอก ผีก็อยู่ส่วนผีอย่ามาข้องแวะกับคนเลย
และที่ตั้งของศาลาแห่งนี้เลยครับที่เขามีความเชื่อกันว่าเป็นจุดที่ย่านาคมาตามพระมากกลับบ้านโดยการห้อยหัวลงมาจากเพดานศาลาแบบในหนังที่เราได้ดูกันไป แต่ในปัจจุบันศาลาดังกล่าวได้ถูกรื้อและสร้างศาลาหลังนี้ขึ้นมาแทนที่ครับแม่ได้เข้ามาใกล้กับสถานที่จริงๆแบบนี้รู้สึกขนลุกอย่างบอกไม่ถูกจริงๆเลยละครับ
ยาว3 เส้น15 วา
เอาเลยครับตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะได้ไปไหว้สักการะศาลย่านาคกันสักทีแล้วก็เป็นธรรมดาของศาลย่านาคเลยนะครับที่จะมีผู้คนที่ศรัทธาแวะเวียนเข้ามากราบไหว้ขอพรกันแบบไม่ขาดสายและสิ่งที่ผู้คนมักจะมาขอพรจากย่านาคนั้นอันดับต้นๆก็คงจะเป็นเรื่องของโชคลาภนั่นเองแหละครับและนอกจากเรื่องของโชคลาภแล้วก็ยังมีมาขอให้ประสบความสำเร็จกับเรื่องของความรักมาขอให้ไม่ต้องเกณฑ์ทหารและก็ขอให้มีโชคมีชัยและนี่เลยครับบทหนึ่งของตำนานความรักความเชื่อความศรัทธาที่เกิดขึ้นจริงเป็นตำนานที่อยู่คู่คนไทยมาอย่างยาวนานกับเรื่องราวที่ใครๆก็กล่าวขานกันไปทั้งบางแม่นาคพระโขนง
อันแน่แอบดูของเขาอันแน่ อันแน่แอบดูของเขา
อีนาค อีนาค อีนาคกลับมาแล้ว
และตอนนี้เราก็ยืนอยู่ริมคลองพระโขนง
อืม
นี่
ใช่เลย
เชื่อกันว่าคลองสายนี้เป็นคลองสำคัญที่เป็นไฮไลท์ที่
ค่ะ
ย่านาคเราจะยืนรอ พ่อมากกลับมา
นี่มาแล้วเข้ามาก
แล้วพ่อมากก็กลับมาเรียบร้อย
เออเลิศนะ
ล่องเรือยอชต์มาอันนี้พ่อมากกำลังกลับบ้าน
ไปลบไปลบมา
บรรยากาศสองฝากฝั่งริมคลองพระโขนงถ้าเรามองไปไกลเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นย่านที่ สงบ
คลองดูเงียบมากเลยอะว่าแต่จริงๆอะ
แล้วนึกดูสมัยก่อน
ใช่แต่ถ้ามาเมื่อไหร่ก่อนอะไม่มีบ้านหลังทางนู้น มีแต่วัดหรือว่ามีแต่กระท่อมที่โอ้ย วังเวงวิเวกหวงเวงมาก
จริงๆย่านาคอาจจะไม่ได้ส่งเสียงดังมากก็ได้ตอนเรียกพ่อนาค
เป็นเสียงสะท้อนเอ็กโคเอ็กโค
แต่ว่ามันเอ็กโคทั้งไปทั้งคลองที่มันเงียบหมดอ่ะก็ถือว่ามา ครบตามที่ต้องมาในวัดมหาบุตร
ครบละ ได้มาดูแล้วจริง
ที่เชื่อกันว่าเป็นสถานที่สถานที่หนึ่งที่มีความสำคัญ
ๆจริงค่ะ
นะฮะแล้วก็เขาวงเล็บเลยว่าวัดแม่นาคพระโขนงวัดย่านาคของเรา
ใช่ค่ะ
เอาแต่ว่ามันยังไม่หมดเพียงแค่นี้ไงตามสไตล์เรานี่เราตามเรื่องแม่นาค อย่างที่บอก ยื่นมือไปเก็บมะนาวเพื่อเอามาทำน้ำพริก
มะนาวหล่น ทำน้ำพริก ค่ะ
ก็จะไปหาน้ำพริกอร่อยๆกินเลยผมเชื่อว่า
ไป
คนดูรายการเราเนี่ยก็ต้องเป็นคนชอบอาหารรสแซ่บ เหมือนที่แพรชอบอย่างแน่นอน
ใช่
วันนี้ให้แพรนำทีมเลยเพราะว่าเป็นอาหารแนวที่แพรถนัด
ได้ค่ะ น้ำพริก แต่เราไม่ต้องลงเรือเนาะ
ชอบแกชอบน้ำกินน้ำพริกอะไร
กินได้หมดเลยทุกอย่างใช่หมดปลาลงปลาร้ากินได้หมด
จริงเหรอ โอ้จ้า เรื่องกินนี่ขอให้บอกเถอะ
ใช่ค่ะ
จัดหนักให้เลยดีกว่าไปหาน้ำพริกกินกัน
ได้ค่ะ ไป